นี่ค่ะ เมนูอาหารของเราวันนี้ ข้าวผัดใส่ไข่ใส่หมูสามชั้นค่ะ นี่คือผักกินเคียงนะคะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ข้าวผัดใส่หมูสามชั้น ข้าวก็เป็นข้าวที่เหลือข้าวเย็นนะคะ ข้าวสวยที่เราแช่เย็นในตู้เย็น เอามาผัด มีซอสฝาเขียวเป็นเครื่องปรุงรสนะคะ มีน้ำปลา แล้วก็มีน้ำมันหอยนะคะ นี่เป็นผักกินเคียงค่ะ หมูสามชั้น กระเทียม แล้วก็ไข่สองฟองนะคะ เครื่องปรุงเราง่ายๆ เมนูง่ายๆ สบายๆ สำหรับคนสบายๆค่ะ ก็ตั้งกระทะแล้วนะคะ เราก็จะเอากระเทียมลงไปเจียวค่ะ กระเทียมเจียวก่อนนะคะ ให้ได้ที่นิดนึงให้มีความหอมระเหยของน้ำมันหอมระเหยจากกระเทียมออกมาค่ะ ตามต่อด้วยไข่ค่ะ ตามต่อด้วยไข่เลยนะคะเอาไข่ลงไปก่อนค่ะตามต่อด้วยหมูสามชั้นค่ะใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะตามต่อด้วยน้ำมันหอยนะคะ เอาที่เราชอบค่ะ ใส่ลงไปเลย ตามต่อด้วยซอสฝาเขียวค่ะ น้ำปลาค่ะ นี่แหละค่ะ เครื่องปรุงก็มีแค่นี้ เดี๋ยวรอให้หมูสามชั้นของเราสุกก่อนนะคะ ถึงจะเอาข้าวลงไปผัดค่ะ ตอนนี้หมูสามชั้นของเราก็สุกแล้วนะคะ หมูสามชั้นสุกแล้ว เอาข้าวลงไปเลยค่ะ ข้าวลงไปผัดคลุกเคล้าเลยนะคะ หรือที่เก๋ๆชอบบอกว่าเอาไปโคเลโคเลนะคะ โคเลโคเลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จแล้วนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมสำหรับที่จะ ตัก รับประทานค่ะ ข้าวผัด ใส่ไข่ใส่หมูสามชั้นค่ะ เนี่ยค่ะ ว้าว เมนูง่ายๆแต่อร่อยแน่นอนค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ สวัสดีค่ะ